ใช่มันหนักเพื่อที่รับกันนะ
โรงทานเยอะเลยครับพี่น้องครับ พี่น้องสายบุญมาร่วมงานหลายครับ เป็นบรรยากาศ โรงทานวัดภูมโนรมย์ครับวัดภูมโนรมย์ นี่ครับ แถวโรงทาน เยอะเลยครับ ครับ ตำบาดเอาไว้เลยครับ แม่ค้าส้มตำครับแม่ค้าส้มตำ ตำบักหุ่งนมจีน พี่น้องโรงทานมา ร่วมทำบุญทำทานครับร่วมทำบุญทำทานครับ เรือ เต็มแล้วครับ อันนี้อยู่บริเวณ วัดครับลานวัด วัดภูมโนรมย์นี่ครับ อยู่ข้างล่างรถติดบ่อยๆนะครับพี่น้อง ครับ รถติดบ่อยๆเลย คนสายบุญมาร่วมงานเยอะเลยครับพี่น้อง ครับ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องครับ นะครับ เป็นบรรยากาศโรงทานครับบรรยากาศโรงทาน ครับ นี่ครับ <laughs> ครับ หนาวโรงทานกันครับ เป็นโรตีครับเป็นโรตี ครับ เปิดขายจอกันเพียบเลย เจอกันเพียบเลย รอรับโรงทานครับพี่น้อง
กินก็บ่
รอรับโรงทาน ครับ พี่น้องมาร่วมงานหลายดีครับพี่น้อง นี่ครับ
มาจำศีลแล้วก็เลยอันนั้นเลยนะ
เป็นบรรยากาศ อยู่วัด รอยพระพุทธบาทภูมโนรมย์ครับภูมโนรมย์ นี่ครับ สายมาแต่ได้แห้งหลายครับพี่น้อง สายมาแห้งหลาย นะครับ ผู้คนเข้าแถวรับของทานกันครับ ของทานกัน บรรยากาศสดๆครับพี่น้อง รอบๆหนทาง เป็นบรรยากาศอยู่ หน้าวัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรมย์ครับภูมโนรมย์
หมดไปตั้งแต่เช้า
ขออนุญาตจบคลิปก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยว สิขึ้นไป รอบวงสรวงอยู่วัดพระใหญ่ครับ จบคลิปแบบนี้ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมสวัสดีครับ